เขาบอกว่าจะเททั้งทีนะครับ จะถอนทั้งทีนะดันไปถอนออกสื่อเขาว่างั้น ไปไปถอนที่รายการนะครับ รายการโหนเขาว่างั้น โอ้ไม่ใช่เลยเขาว่าแบบนี้เขาบอกเขาจะด่านะครับเขาจะด่าให้ยันลูกบวชเลยเขาแบบนี้เขาว่า <laughs> เออเออเล่นงานแล้ว เอ้ามันก็เหมือนกันนะครับ เออ ถามว่าถามว่าอ่าเรื่องช่างใหญ่เนี่ยที่เขาเทเนี่ยมันก็ออกสื่อเหมือนกัน แต่เขาไม่ได้ไปออกรายการแค่นั้นเองนะเออเขาก็ออกสื่อเหมือนกัน เพราะทุกคนเราก็เข้าใจเราก็รู้ดี เพราะว่าเราก็ออกสื่อเหมือนกันใช่ไหมล่ะแล้วก็บอกนี่เขาเทไปนะเออ เออ แต่เขาจะเทเขาจะออกสื่อมันจะเป็นไรล่ะจะไหมล่ะเขาก็พูดตรงๆอ่ะเออเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำนะ <laughs> เขาบอกเขาจะด่ายันลูกบวชเลยงานนี้เขาว่างั้นโอ้โหบันเทิงแล้วคราวนี้ปาเกียวโดนซะแล้วนะเออ ไหนบอกว่า ไหนบอกว่าสามสามคดีนั้น เออ จะทำได้นู่นนี่นั่นเขาว่าอย่างนั้น แต่ตอนนี้จะมาอยู่ๆว่าจะมาเทซะเฉยๆเขาว่างั้น เออ มันไม่ใช่นะเออผิดไอ้ผิดระเบียบเขาว่าผิดกฎเออไม่มีมารยาทนู่นนี่นั่น เอ้า มันก็ต้องถามว่าที่ของคุณน่ะ คุณเทเขาน่ะ มีมารยาทไหมถามหน่อยนะครับ มีเหตุผลอะไร เออ มันต้องถามเหตุผล เหตุผลแค่บอกว่าไม่เข้าใจกัน คุยกันไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง เออก็เป็นสาเหตุแค่นี้เองหรือใช่ไหมล่ะ อืม อันนั้นเขาก็บอกเขาก็จะไม่ทำไหมเออเขาไม่ทำมันผิดตรงไหนใช่ไหมล่ะเออเขาบอกมันไม่เป็นไรแต่ไม่ทำก็ไม่ว่ากัน แต่ดันไปออกรายการนี่สิ <laughs> ออกสื่อ <laughs> เออนะ เออมีเขาบอกมีแต่คนซ้ำเติมเขาว่าเอ้าก็มันผิดเนาะเออจะไปพูดซ้ำเติมเขาไม่ได้พูดซ้ำเติมเขาพูดว่าก็มันผิดก็ต้องรับไปสิใช่ไหมล่ะเอออันไหนมันผิดเขาก็ต้องว่าผิดไปตามนั้น ไม่ใช่ว่าไม่ผิดจะไปไปยกยอปอปั้นกันนะมันก็ไม่ใช่ไงผิดก็ต้องว่าไปตามนั้นที่เขาไม่ยุ่งเกี่ยวก็เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะโดนไปด้วยใครที่มายุ่งเกี่ยวเพื่อนๆเขาที่เขาหนีออกจากออกไปน่ะก็เพราะว่าเขากลัวจะโดนไปด้วยไงเออโดนเดี๋ยวโดนข้อหาไปด้วยเดี๋ยวซวยเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาจับตาอยู่นะเออว่าเออไปติดต่อกับใครบ้างไปติดต่อเพื่อนคนนู้นคนนี้คนไหนบ้างเขาก็กลัวจะเอาของไปฝากไงใช่ไหมเขาก็กลัวตรงนั้นเขาก็เลยไม่อยากยุ่งเกี่ยวนะ <laughs> โดนแล้วนะครับแอดบอกแล้วแหมที่ของเขาเนี่ยไปว่าไม่ได้ที่ช่างใหญ่ไปว่าเออว่าไอ้ลูกชายไม่ได้นะมันด่าซะเออด่าซะทุกวันเนี้ย เอฟ ซี เออที่เขาเนี่ยเออเพราะเขาเทบ้างเอ้าไปด่าเขาอีก เอฟ ซี โอ้โหตายแล้วเออไปด่าเขาทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันเออเขาเขาคิดว่าถ้าสู้ไปมันก็แพ้ใช่ไหมล่ะเพราะแพ้พอเขาคิดว่ามันแพ้เขาสู้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์เขาก็ออกดีกว่า เออเขาก็แยกออกมาแค่นั้นเองแล้วจะไปด่าเขาทำไม เออหาว่าเขาไม่มีอ่า ไม่มีคุณธรรมครับว่านะ ไม่มีศีลธรรมนะครับ เออ ไม่มีความรับผิดชอบเขาว่างั้นเอ้า เออทีของตัวเองยังทำเขาได้อะ <laughs> ยังเทเขาได้เทเขามันไม่ไม่เทมาหลายคนแล้วเออยังไปเอาเงินเข้ามาไม่ทำงานให้เขา เออ ก็นี่ไง เออ คุณก็ไม่ไปว่าลูกตัวเองดันไปว่าเขาเขาเทมันเป็นเกี่ยวอะไรนะครับ กดให้แล้วนะครับคุณปินทวนนะครับ เออคุณสุดาการนะครับคุณ สุดานะคุณ ปินทวนนะครับสวัสดีครับผมคุณประคองด้วยนะครับคุณ เอ ไอ นะครับบิ๊กบูมนะครับ คุณอาจินนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับนะเออ เอฟ ซี ดูเอาแล้วกันประจิบสวัสดีครับ <laughs> ไอ้เราปวดหัวเลยโดนแล้ว ป้าเกียวโดนเล่นแล้วเขาบอกว่าเขาจะเล่น เล่นยันลูกบวชเลยเออ เพิ่งผลด่าหนอนะครับผมนะ มันบอกมันจะเล่นยันลูกบวชเลยว่างานปอบนะ เออแม่นอกไส้อย่าเล่นเล่นยันลูกบวชเลยโอ้โมโหมากโมโหป้าเกียวมากเขาว่างั้นเขาทนไม่ไหวนะเอออยู่ๆมาเทไหนบอกว่าจะทำไงไหนบอกว่าจะมีไม้เด็ดนะ <laughs> มีไม้เด็ดเออเดี๋ยวจะเปิดโชว์ไม้เด็ดนะเออ ก็พรุ่งนี้เขาจะออกโหนใช่ไหมล่ะเออเขาจะออกโหนเออแล้วเขาจะไปบอกอาจจะออกบอก บอกเลิกในรายการนั่นแหละนะแอดคิดว่าอย่างนั้นนะเออเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากอะพูดง่ายๆอะ เอ้า เขาอยากจะเลิกเขาก็บอกได้ยังไงคนก็ต้องรู้อยู่ดีถูกไหมล่ะเออ ใช่ไหม ยังไงยังไงคนคนเขาก็รู้อยู่ดี คุณจะบอกอ่าในรายการหรือจะบอกนอกรายการมันเขาก็รู้อยู่ดีเพราะคุณเป็นคนดังไปแล้ว <laughs> เออเห็นไหมที่คุณทำกับเขาอ่ะคุณไม่เห็นว่าเขาเลย นะเออที่ของคุณอ่ะคนของคุณไปเทช่างใหญ่อ่ะคุณไม่เห็นพูดสักคำเลย มีแต่มาด่าช่างใหญ่บอกว่าไปด่าเขาทำไมไปว่าเขาทำไมเอ้าก็ว่าที่คุณไปเทเขาก็ว่าแต่เขาก็ว่าครั้งเดียวแค่นั้นแหละก็เลิกไม่ได้มีปัญหาอะไร อันนี้คุณมาด่าเขาอยู่สามปีสี่ปีจะบ้าหรือเปล่า เออ มันก็เกินไปไหมล่ะ เนี่ยที่พวกคุณทำเนี่ยมันถูกหมด ที่เราทำเนี่ยมันผิดทั้งนั้นแหละ เอาจริงๆ ใช่ครับผมโดนกับตัวเองอ่ะ เอฟ ซี ใช่ไหมล่ะโดนกับตัวเอง ก็เป็นไงบาปกรรมเขาบอกเดี๋ยวคอยดูนะเขาว่างั้นเดี๋ยวไอ้พวกอ่าที่จะปาดงมันรู้เดี๋ยวมันก็คงว่าแล้วอู้เป็นไงกรรมสนองแล้วล่ะ เออมันบอกว่าเดี๋ยวคงเดี๋ยวคงมันจะมาพูดกันเดี๋ยวกรรมคงจะติดจรวดกรรมสนองเอ้ามันก็ใช่ดิก็กรรมอย่างนั้นก็กรรมจริงๆเนี่ยใช่ไหมมันก็กรรมจริงๆเนี่ยเพราะว่าคุณไปเทเขาคนไม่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 ใช่ว่าแค่แค่ช่างใหญ่นะเทมาเยอะแยะแล้วหลายคน เออไม่ทำไม่ทำงานให้เขาเอาเงินเข้ามาก็ไม่ทำงานคุณไม่พูดถึงบ้างล่ะเอาเงินเข้ามาแต่ไม่ทำให้เขาเนี่ยมันน่าเกลียดแค่ไหนใช่ไหม เออเขายัง เขาก็ไม่กล้าทวงทวงถามเอาพูดง่ายๆตอนนั้นคุณกำลังดังคุณกำลังฮอตอยู่ ใช่ไหม เออแต่พอกรรมสนองเป็นไงล่ะเออดิ้นดิ้นยังไงก็ไม่มีผลหรอกเขายังไงเขาก็เท <laughs> คุณทำกับคนอื่นเขาไว้เยอะนะเออ เห็นไหมล่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้นะโอ้โหใครๆก็หนีนะ ใช่ครับผมมีรายหนึ่งสิบล้านใช่ดิไม่ทำงานให้เขาเอาเงินเข้าไปแล้วก็ไม่ทำให้เขา เอออย่างรายรายสามแสนสองแสนอ่ะ อย่างมีป้าคนหนึ่งอ่ะที่มาให้ทำอ่ะเออเขาอุตส่าห์ไปยืมเงินคนนู้นคนนี้มาน่ะเขาไม่ค่อยมีตังค์นะเอามาให้ แต่ก็ไม่ทำงานให้เขาเลย เออไม่ทำงานให้เขาเลยคือทำเป็นเฉยๆไปเอาตังค์เขาบอกว่าแล้วก็ไปบอกเวลาเขาทวงมาเขามาทวงถามตังค์เขาบอกว่าช่วยไม่ได้อย่ามาจ้างเขาทำไมเขาว่างั้นโอ้โหพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะ ฮะพูดได้ยังไง เออพูดแบบว่าช่วยไม่ได้อย่ามาจ้างเขาทำไม เอ้าเขาก็คิดว่าจะช่วยเหลือคนอื่นได้ที่เขามาจ้างอ่ะเขาไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ไง โอ้ตายนะครับ เอฟ ซี นี่อ่ะ อ่าทนายประชาชนเป็นแบบนี้เหรอเออ ใช่ครับผมทำกับลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวคอยดูดิทางจำปาดงมันจะมาพูดเรื่องนี้นี่แหละกรรมนะเพราะเทเข้ามาก่อน <laughs> เดี๋ยวมันก็เคยพูดมันพูดอยู่นะครับเออแม่นอกไส้พูดบอกเดี๋ยวคอยดูทางจำปาดงคงจะพูดเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าเอออ่าลุงเคยโดนเทมาก่อนกรรมตาหนองเขาว่างั้น <laughs> อ่ามันก็ชุดมันก็จริงๆไงกรรมสนองไหมล่ะ เออเทเข้ามาก่อนเขาเทเอาบ้างเป็นไงอ่ะ สะใจแล้วก็เทออกสื่อด้วย <laughs> ออกโหนด้วยเป็นไงอ่ะ เออออกออกอากาศใหญ่เลยนะครับเออนะ ใช่ครับผมนะครับก็เป็นอย่างนั้นแหละป้าจิ๊บคอยดูสินะครับแอดบอกได้เลยว่างานนี้นะโอ้โหบันเทิงแล้วแอดว่าอะไรงานนี้นะพี่นาฏสันตโลเลยเออแล้วจะไปด่าเขาเขาบอกว่าเนี่ย ถ้าไปออกโหนนะเออไปออกโหนแล้วไปบอกเลิกกลางกลางงานนะเออไปบอกเลิกในกลางรายการนะเขาบอกเขาจะด่าจะลูกบวชเลย <laughs> จะไปด่าเขาทำไมเดี๋ยวเขาก็จะฟ้องเอานะเออไปด่าเขาเพราะอะไรเขาอยากเลิกเขาจะเลิกตอนไหนเขาจะเลิกยังไงก็เลิกได้ถูกไหมล่ะ มันเป็นสิทธิของเขาที่เขาอยากเลิก เออเขาถือว่า สู้ไปแล้วมันสู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้เขาก็อยากจะถอน เออเขาบอกว่า คดีไหนก็แล้วแต่ถ้าสู้ไปแล้วเนี่ยนะสู้ไปแล้วแล้วมันสู้ไปแล้วมันแพ้เนี่ยเขาก็จะไม่ทำ เออสู้ไม่ชนะเขาก็ไม่ทำเขามันเสียเสียเสียชื่อเสียงเขา เออ ตามเหยียบมันถึงฝรั่งเศสเลยนะ โอ้เดี๋ยวมันก็มาป้าจิ๊บนะ เดี๋ยวมันก็มามันบอกจะมาเนี่ยนะเออมันจะมาจริงหรือเปล่าไม่รู้มันพูดอยู่ นะ แม่ จะไปด่าเขาอะ เพราะว่าเขาเทลูกตัวเองไงเออเทไง เอ้ามันก็เขาคิดว่ามันสู้ไม่ได้เขาก็เทนะครับเออคุณคุณยังเทเขาได้เลย ไม่เห็นคุณไปด่าเขาล่ะ เออไม่เห็นด่าลูกตัวเองว่าอุ้ยไปเทเขาทำไมเอาเงินเข้ามาแล้วทำไมไปเทเขาก็ไม่ไม่คิดถึงตรงนี้อ่ะทำไมไม่มาพูด โอ้ยคนมันไม่ดีนะ เอฟ ซี มันยังไงมันก็ไม่ดีอ่ะเดี๋ยวฝืนอย่างเงี้ย บ้าหรือเปล่า จะไปด่าเขาทำไมนะทนายพระเกียวเขาก็เขาคิดว่าเขาเขาเป็นคนตรงนะเออทุกคนก็เข้าใจแหละนะครับ <laughs> ไปเจเจอ้อยใช่ไหมเออ เขาคิดว่าเขาได้ตังค์พอสมควรแล้วไงเขาก็เทสิแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้ตังค์สักบาทนะเขามานี่ฟรีๆนะนู่นนี่นั่นอ่าเห็นไหมเขาก็พูดแบบนั้นมันไม่มีหรอกที่ว่าฟรีๆมันไม่มี มานี่มันมี เอฟ ซี เขาให้อยู่แล้วทุกคนเขาก็รู้กันดีแหละเขาเคยออกมา อ่าออกมาพิสูจน์ไหมล่ะ เออเขาออกมาพิสูจน์ไหมออกกล้าออกมาเอา อ่า เอาไอ้นะเอาบัญชีน่ะ นะ มารันดูดูสินะครับว่ามันเข้าออกยังไงเนี่ยกล้ามารันไหมล่ะเออเอามารันต่อหน้าเลยอ่ะเอามารันให้เห็นเลยว่า เข้าออกยังไงตั้งแต่ไหนมายังไงมาเนี่ยนะมันเข้าออกมันฟ้องอยู่แล้ว เอฟ ซี เขาก็ไม่ได้ทำเห็นไหมล่ะเออเราจะไปเชื่อถือเขาได้ยังไงถามหน่อยนะครับ เออ นะ มันเห็นเงินเงินมากกว่าก็ไปคนนั้นน่ะเอออันไหนเงินได้ดีกว่าก็ไปอันนั้นถามว่าทำแล้วได้ดีแล้วมันทำงานให้เขาไหมล่ะ มันก็ไม่ทำงานให้เขา เอาแค่แค่เจ๊เจอเนี่ยเอาไงเอาง่ายๆทำงานให้เขาสำเร็จสักงานไหมไม่มีหรอก คือพูดง่ายจ้างเสียตังค์อ่ะ จ้างไปก็เสียตังค์เปล่าๆอ่ะ <laughs> ไม่เคยทำอะไรให้มันสำเร็จสักอย่าง เอ๊ะ มันก็สมควรแล้วที่เขาเทน่ะนะเออที่เขาเทน่ะเพราะอะไรตัวเองก็เทเข้ามาก่อนเอ๊ะก็คิดแล้วว่ายังไงมันก็คงจะ อ่าคงจะกรรมตามสนองจนได้นะมันก็จริงๆ คุณทำเวรทำกรรมกับคนอื่นไว้เยอะ เออทำกับคนนู้นทำกับคนนี้นะเวรกรรมก็ถึงตอบสนองเอาแบบนั้นนะต่อไปก็จะถึงคราวแม่นอกไส้แล้วคราวนี้เอาจริงๆ เออ ใช่ไหมนี่จะไม่รู้จักพอใช่ไหมเออ ได้คืบจะเอาศอก ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับมันเป็นอย่างนั้นเลย เอฟ ซี นะเอสบอกได้เลย ทำไว้หลายคนแล้วคุณประสงค์เขาทำไว้หลายคนไม่ใช่เฉพาะแต่ช่างใหญ่เขาทำมาเยอะแล้วเอาเงินเข้ามาแล้วก็ไม่ทำงานให้เขาไงก็เป็นแบบนี้ไง เออเขาก็ไปทวงสิ เออเขาก็ไปทวงสิเพราะว่าไม่ทำงานให้เขา เขาก็ร้อนใจเขาก็ทุกข์ใจร้อนใจอยู่แล้วเพราะว่าคนเขามีเรื่องมีราวถูกไหมล่ะคนเขามีเรื่องมีราวเขาก็อยากจะเอ่ออยากจะได้อ่าทนายดีๆมาทำให้เขา นะแต่สุดท้ายอ่ะสุดท้ายก็ไม่ทำให้เขา เออเอาเงินเข้าไปแต่ก็ไม่ทำแล้วก็ตามทวงอยู่นั่นแหละ เออแล้วก็บอกว่า ทำไมไม่ทำให้เขาเขาว่างั้นเออเอาเงินไปแล้วก็ทำไมไม่ทำให้เขานู่นนี่นั่นเขาบอกว่าช่วยไม่ได้อยากมาจ้างเขาทำไมเขาว่างั้น พูดอย่างนั้นเด็กๆเลยนะพูดเหมือนเด็กๆพูด เออไม่อยากจะสนใจแล้วไปเอาเงินเขาทำไมแค่นี้แหละนะครับ ถ้าไม่อยากจะทำงานให้เขาก็อย่าไปเอาเงินกับเขา เออ จะไม่ค่าทำผมเมียครึ่งหมื่นใช่ไหม ก็เอาบินไปเบิก มันก็น่าเกลียดนะคุณแสงจันทร์นะทำอย่างนั้นมันก็น่าเกลียด จะลงทุนสักทีนึงก็ไม่ยอมลงทุนเลยเอาจับเขาเรียกว่าจับเสือมือเปล่า เอฟ ซี ทำแบบนี้ได้ยังไง ใช่ไหม แล้วเป็นยังไงนะ วิบากกรรมมันตามทันตามทันซะเข้าแล้ว เออ เอาทุกช็อตใช่ไหม นั่นสิเอาทุกช็อต แล้วตอนนี้เขาเทจะไปด่าเขาอีกนะเจ๊จะไปนะแม่นอกไส้จะตามไปด่าเขาอีกคิดดูสิเออ ใช่ไม่ทำให้เขาไม่ทำให้เขาเขาก็ทวงตังค์สิถูกไหม เออ ทวงตังค์ บางคนก็ ไม่ทำอะไรเลย เออเอารูปไปใบสองใบนะ <laughs> เสียเงินไปสิบล้านยิ่งก็ไปถ่ายไอ้ซุปตาอีก นะ เสียเงินเสียเงินสิบล้านยิ่งก็ไปถ่ายถ่ายรูปกับซุปตานะเออเอาไปทำไมรูปภาพอ่ะเออไม่มีประโยชน์ เสียตังค์เปล่าๆมันมันไม่เคยเอาความชั่วของลูกมาเปิดเผยไม่มาพูดเลย เออพยายามจะพูดแต่เรื่องความดีของลูกตัวเอง ไหนละความดีของลูกตัวเองไม่มีสักอย่างหนึ่งนะ มีแต่สิ่งที่เลวๆทั้งนั้นมีแต่สิ่งไม่ดีทั้งนั้น เอฟ ซี